หายใจเข้าสบาย หายใจออกผ่อนคลาย ให้ลองน้อมนึกในใจว่า นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เราต้องลาจากโลกนี้ไป
คำถามคือเราสนใจไหมเรื่องการตายดี ถ้าหากว่าสนใจก็ต้องเตรียม ก็เหมือนกับจะไปสอบอยากสอบดีไหมอยากสอบได้เกรดดีไหม
ร่างกายของเรา แข็ง ตึง ไร้เรี่ยวแรง
ไอ้การที่เราจะรับมือกับมัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย
จะยกมือ
ถ้าสอบตกนะตกเลย
จะขยับตัว
ไม่มีการมาซ้อมไม่มีการมาซ่อมใหม่
ก็ทำได้ยาก
เหตุผลที่ทำให้คนตายไม่ดีตายแบบทรมานเพราะมันมี regret มีความรู้สึกผิด เสียใจที่ ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ผ่านมาให้เป็นประโยชน์ ละเลยบางสิ่งบางอย่าง
มีความเจ็บปวด เกิดขึ้นทั่วสารพางกาย
ก่อนเราจะตายถ้าจะให้จิตเราสงบเนี่ยเราต้องนึกถึงความดีงามของเราสิ่งดีๆของเราใช่ไหมจิมนึกถึงความดีตัวเองไม่ออกอ่ะพี่พอเราจะคิดมันมีแต่เรื่องที่เราทำให้ชาวบ้านทุกข์อ่ะชาวบ้านเดือดร้อนอ่ะเราคิดไม่ออกเงี้ยแล้วมันจะสงบได้ยังไง
คนเป็นอย่างนี้กันเยอะมาเสียใจตอนที่ มันสายไปแล้ว ทั้งที่ตอนที่สุขภาพดีเนี่ย ก็รู้ว่ามันน่าทำแต่ไม่ได้ทำเพราะว่า ผัดผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ถ้าเราเจอมรณสตินะบ่อยๆนะแล้วก็ซีเรียสกับมันนะ มันต้องเดี๋ยวนี้ ไม่พร้อมไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้รีบทำตั้งแต่วันนี้ นะ
เราคิดว่าเราจะอยู่อมตะไงอย่างจิมเนี่ยจิมเสียเวลาชีวิตจิมเสียเวลาไปกับความโกรธแต่ความโกรธนั้นมันกัดกินในใจเราอะเราเสียเวลาที่จะมีความสุขตรงนั้นอะแต่พอเรารู้ว่า เอาฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราถึงรู้ว่ามันมีความหมายตรงนั้นอีกเยอะมากอะ
ถ้าเรามองเห็นว่าชีวิตมันจบได้อะ เรามาเปิดใจกันตั้งแต่ยังไม่มีใครเป็นอะไรเลย มันจบเลย
แค่รู้ทันนะว่าความเจ็บความปวดมันเกิดขึ้นกับกาย
เมื่อเร็วๆนี้มีเคสภรรยาเขาเล่าให้ฟัง
ให้รู้มันเฉย
สามีเขาเป็นโรคเอดส์
ๆอย่าเอาใจไปข้องแวะ
ปิดเขาจนกระทั่งปิดไม่ได้อะ แล้วก็ภรรยาก็รู้สึกว่าสามีไม่รักเพราะแยกตัวนอน นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหไอ้ช่วงนั้นเนี่ยมันทุกข์ มันทุกข์จริงๆคล้ายๆว่าสามีเราไปมีคนอื่นหรือเปล่า สามีเราไม่รักเราแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะมันมี breakthrough แล้วเขารู้อะค่ะเขาถามมาถามจริงๆอะ เป็นเอดส์ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีแรงเดินแล้วอะไรแล้วนะคะแล้วก็ สามีเขาตอบว่าใช่ ผมกลัวจะเอาโรคมาติดคุณ ผมกลัวคุณจะรังเกียจผม เขาบอกวันนั้นนะคะเป็นวัน ที่ดีที่สุดเพราะว่า เขาบอกเขาไม่กลัว เขาไม่กลัว เขานอนกอดสามีเขาบอกคุยกันจนดึกจนดื่นคุยเรื่องความตาย คุยเรื่องกลัวอะไรบ้าง คุยเรื่องหลังตายมันจะมีอะไรไหมคุยเรื่องลูกจะแพลนกันยังไงเขาบอกว่าวันสุดท้ายอ่ะ ตาย ในอ้อมแขนเขา
ถ้าเกิดว่าเขาไปอย่างสงบ แม้จะมีความเจ็บปวดทางกายแต่ใจเนี่ยนะไม่บ่งบอกถึงความทุรนทุรายเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอที่เราจะเรียกว่าตายดีแล้ว ซึ่งชาวพุทธเราก็เชื่อว่า ความสงบนี่แหละ ที่จะทำให้ไปสู่สุคติ สุคติก็คือว่าภพภูมิที่ดี
เลือกที่จะเอาคุณภาพชีวิตจิมไม่เลือกที่จะซื้อเวลาอันนี้ด้วยการตัดสินใจของจิมเอง จิมไม่ไปโฟกัสที่ตัวโรคละหายไม่หายไม่ใช่ประเด็นสำหรับจิมแต่จิมขอแบบสัมผัสความสุขของตัวเองจากข้างในจริงๆได้ไหมในชีวิตนี้ซึ่งเรา ลืมมันไปอ่ะเราทำมันหายไปอ่ะตอนนั้นจิมก็แค่อธิษฐานกับตัวเองว่า ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็ขอให้เรามีปัญญาในการใช้ชีวิตที่เหลือ
คิดเอาไว้ก่อนว่าหรือเตือนใจตัวเองอยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งฉันต้องตาย และถามว่า เมื่อถึงวันที่จะต้องตายเนี่ยพร้อมไหมที่จะตาย ใช่ไหม เช่นทำความดีมาพอหรือยัง หน้าที่ที่เราต้องทำหรือควรทำเราทำเสร็จสิ้นแล้วหรือเปล่า เราพร้อมจะปล่อยวางทุกอย่างไหม สามอย่างนี้สำคัญในการเตรียมตัวตาย
คนเราเนี่ยสามารถที่จะเขียนความต้องการของตัวเองในระยะท้ายได้ มันจะมีการเขียนไว้ได้ว่าเราจะไม่ปั๊มหัวใจถ้าหัวใจเราหยุด เราจะปฏิเสธอะไรก็ได้ทั้งสิ้นอ่ะ และแพทย์ที่ทำตามเราเนี่ย จะ ไม่ถูกฟ้อง ไม่ถือว่าเป็นการกระทำผิดจริยธรรม เพราะว่าเขา follow ตาม เขาตาม หนังสือแสดงเจตนารมณ์นี้ ฮะ
มีแสงสว่างสาด
เราไม่ต้องการให้ลูก รู้สึกผิดทางใดทางหนึ่ง
เป็นแสงที่มาจาก
เขาจะ
พระรัตนตรัยที่โยมนับถือ
ลอยตัวเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เราปลดเขาจากความรับผิดชอบทั้งปวง
อิฐแต่ละก้อน ที่ประกอบขึ้นเป็นบ้านหลังใหม่ ตอนนี้การวิจัยทางการแพทย์เนี่ยนะพบว่า ความตายของคนสมัยใหม่โดยในประเทศที่ร่ำรวยเนี่ย เจ็บปวดมากกว่าสเตรสหรือว่าเครียดมากกว่า ซึมเศร้ามากกว่า เป็นผลจากการที่ ระดมเทคโนโลยีนานาชนิด ให้กับคนไข้ซึ่งไม่มีทางจะรักษาให้หายได้ เขาทำเพียงแค่ยื้อ
คือมันไม่รู้ว่าตรงไหน การรักษามันเป็นการรักษาที่ไร้ประโยชน์แล้ว ไอ้ช่วงของ การตายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
บางทีคนไข้พร้อมแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าร่างกายเขาไม่ไหวแล้วแล้วเขาอยู่เนี่ยมันก็ทรมานเขาพร้อมที่จะไปแต่บางทีญาติยื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ญาตินะ ที่ ดูแล คนรัก จนตายในขณะที่ถูกยื้อเนี่ยในห้อง ICU โดยการ ปั๊มหัวใจด้วยการเจาะคอด้วยการใส่ท่อด้วยการทำอะไรต้องหลายอย่างเนี่ย ภายใน6เดือนเนี่ย ญาติเนี่ยจะมีการซึมเศร้า
หลังจากที่คนป่วยตายไปแล้ว
ภายใน6เดือนที่คนป่วยตายไปแล้วเนี่ยภายใน6เดือนจะมีการซึมเศร้ามากเป็น3เท่า ของญาติที่เขาเห็น คนรักของเขาเนี่ยตายอย่างสงบ ในห้อง ในสถานพักฟื้นผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือในสถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เขาเรียกว่า hospice
คือ Hospice คือสถานที่ที่ ดูแล คนไข้ที่ ยอมรับแล้วว่าไม่รักษา แต่จะใช้การรักษาในลักษณะที่ว่า ทำให้ไม่เจ็บปวดไม่ทุรนทุราย
พังลงมาเมื่อไหร่โยมก็
ประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงมาก
ทิ้งบ้านหลังนั้น
เพราะเรามี การ ปฏิบัติเชิงพุทธที่มันเป็นต้นต่อของ สติและสมาธิที่ทางตะวันตกเอาไปใช้กับ Hospice Care หมดแล้ว
คนสมัยนี้เนี่ยนะ มันอยู่สบายแต่ตายทรมาน ไม่เหมือนคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนอยู่ลำบากแต่ตายสบาย ไม่ต้องยื้อ ตายที่บ้าน
สว่างสาดส่อง
ตายสงบ
เป็นแสงที่มาจาก พระรัตนตรัยที่โยมนับ
ชีวามิตรทำงานเกี่ยวกับอะไร จริงๆแล้วมันเป็นงานชีวิต งานชีวิตคือคุณภาพ ของชีวิตระยะท้ายนั้น และคุณภาพของคนรอบด้านและสังคม หลังเขาตาย เราจะรู้สึกว่าเราทำงานสำเร็จ ถ้า คนที่อยู่เนี่ยคนที่เขารักที่สุดและรักเขาที่สุดเนี่ย สามารถบอกว่า ฉันไม่รู้สึกผิดเลย
ชีวิตนี้เนี่ยอย่านึกแต่จุดหมาย แต่ชีวิตเรามีปลายทางด้วย จุดหมายชีวิตกับปลายทางชีวิตไม่เหมือนกัน